อ๋อตัวนี้เป็นสินค้ามาจากอีลีนเอาเสียงว่าอีลีนหรือเออร์ลีนพี่
ไอรีน
ต้องเป็นไอรีนนะที่ถูกต้องนะอ้าวจัดไปครับตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อ่า Eileen Dosing Cup Scale
โอเค
อ่า
ใช้งานยังไงบ้างครับเนี่ยฟังก์ชันมัน
อ่าวิธีใช้เปิดด้านล่างตัวนี้จะมีปุ่ม on off ครับ
อ๋อ
อ่า on เบื้องต้นเนี่ยถ้าชาร์จเต็มเนี่ยใช้ได้อยู่ประมาณ น่าจะถ้าตีเป็นชั่วโมงก็น่าจะประมาณร้อยชั่วโมง
โอ้โห
อ่า
ชาร์จลืมอ่ะชาร์จทีหนึ่งแต่ใช้เวลาใช้เวลานานมั้ย
แล้วก็ใช้เวลาใช้เวลาชาร์จก็ประมาณหก หกถึงแปดชั่วโมง
ก็ทีเดียวก็ยาวไปเลยอ่ะอืมโอเคอ่ามาดูฟังก์ชันใกล้ๆก่อน
ใช่ อันนี้ อ่าก็จะมี
on
น้ำหนักออน อ่าแล้วก็
คือนี่แทบไม่ต้องโดนตัวมันเลยนะแค่แบบเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเซ็นเซอร์เนาะ
กรัม ครับ เบาๆนิดเดียวอ่า
เออก็เปลี่ยนแหละก็กดค้างไปก็มันก็ปิดเครื่อง
ก็กดค้างก็ปิด
อ๋อ แล้วก็เปิดเสียงปิดเสียงทำไงนะฮะตัวนี้
เปิดเสียงปิดเสียงกดสองที
เปิดปิดเสียงครับผมมันจะกดยากสักหน่อยนะเนี่ยพอมัน on เสร็จก็คือมีเสียง
อ่าปึ๊บ
ถ้ากดถ้ากดแบบให้มันเป็นจังหวะมันได้พอดีพอมัน off เสร็จมันก็จะไม่มีเสียงแล้วเนี่ย
สองที อ่า on ปึ๊บ
มีเสียงแล้วโอเค
ครับ
แล้วคราวนี้มันทำอะไรได้อีกแทแทยังไงพี่
อ่า
สมมติเราใส่อย่างนี้เข้าไปปุ๊บ
อ่าน้ำหนักก็จะเป็นจุดทศนิยมสองจุด
อืม
อ่าก็คือความละเอียดมันจะค่อนข้างละเอียดกดแท้ก็กดทีหนึ่ง
ครับ ทีเดียวเลยโอเคก็ง่ายได้
อ่า แล้วก็ถ้าจะตั้งเอ่อเขาเรียกว่า โหมด safe mode ก็คือปิดเองอัตโนมัติ
ปิดเองอัตโนมัติกดยังไงครับพี่
อ่าเวลาเปิดปุ๊บเรากดกดเปิดก่อนจังหวะที่มันอยู่ตรงเนี้ยหน้าจอนี้เรากดค้างไว้
กดค้างอีกทีหนึ่ง
อ่า
ก็เลือกได้เลย
อันนี้สามสิบวิหกสิบวิร้อยยี่สิบวิแล้วก็
สามสิบวิหกสิบ ร้อยยี่สิบ หรือว่าไม่เอา
ไม่ปิดเลยอ่า
ช่วงนิรันดร์จนกว่ามันจะตัดเอง
อันนี้ จนกว่าเราจะเปิด
จนกว่าแบตหมด
จนกว่าเราจะปิดเอง
โอเค
อ่า
อ่า
อ่าแล้วก็กดค้างตั้งค่าแล้วกดค้าง
เรียบร้อยนี่คือหมดทั้งหมดของมันนะครับแล้วก็ข้างในนี้เป็น stainless steel เนาะ
อ่า
บางคนจะเอาไปใส่น้ำกินได้ไหม
ได้
อ่าไอ้เนี่ยโอ้ย ธรรมดาพอใช้กับเมล็ดกาแฟแล้วก็สามารถน่าน่าจะใส่อย่างนี้ได้เลยเนาะ
ใส่ได้พอดีครับ
ใส่ได้พอดีเลยอ๋อ มันลงกับห้าสิบแปดพอดีเลยนะครับ มาตรฐาน
แล้วก็ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้
ที่ใช้อยู่ตรงนี้
ที่ชาร์จซ่อนไว้อยู่
โอเค
ไทซี
มีตัวไหนต้องควรรู้กับตัวนี้ไหมครับการดูแลรักษา
อืมดูแลรักษาก็
ผมว่าอย่างนึงอย่าให้มันโดนน้ำ
อย่า อย่าให้โดนน้ำอย่าอย่าให้แช่นาน
<laughs> ดีกว่า โอเค
อ่าอย่าให้แช่น้ำ
ประมาณนี้ครับขอบคุณมากเลยครับ